แมทภีรนีย์ออกปากเริ่มวางแผนชีวิตครอบครัว แมทภีรนีย์เปิดใจผ่านทางการสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวในชีวิตต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวความรักในวัย 30 ปี ที่ถูกจับตามองมาโดยตลอด ซึ่งสาวแมทยอมรับว่าจะทำให้ดีที่สุด ยอมรับว่าอยากมีครอบครัว อยากมีบุตร นิยามรักสำหรับแมทภีรนีย์เปลี่ยนไปจากสมัยก่อน ยังเปลี่ยนอยู่เหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วแมทไม่ได้มีนิยามว่าจะต้องอะไรอย่างไร แต่เหมือนมีนิยามความรักกับตัวเองที่เปลี่ยนไป เรารู้สึกว่าเราต้องรักตัวเองมากขึ้นหน่อย เพราะปัจจุบันเราไม่ค่อยรักตัวเองหรอ ไม่ใช่ไม่รักตัวเอง แต่เราจะเป็นคนที่เกรงใจ แล้วเราจะทำเพื่อคนอื่นเยอะ แต่ว่าเป็นความรักกับทุกแบบเลยค่ะ หมายถึงกับเพื่อนร่วมงาน พ่อแม่แฟน หรือญาติพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้อะไรที่เราอยากจะทำเราก็จะทำให้ทุกๆคนก่อน อย่างน้อยเรารู้สึกสบายใจที่เราเป็นคนเสียสละ ทำให้เขาไม่ต้องลำบากใจ หรืออะไรแบบนี้ อีก 3-5 ปี เราจะเห็นความรักของคุณในรูปแบบไหนบ้างครับ ไม่ใช่มองภาพไม่เห็น แต่คิดไม่ออก หมายความว่าที่ผ่านมาเรามีแฟนคนเดียว แล้วเป็นเวลาเกือบ 15 ปี เราก็วางแผนอะไรไว้บ้าง ประมาณนึงที่บอกว่าอยากแต่งงาน ไม่ใช่นะคะ เข้าใจผิด คือเราอยากมีครอบครัว อยากมีบุตร อันนั้นคือคำตอบที่แท้จริงกว่า แต่ในวัฒนธรรมไทย เราเข้าใจว่าต้องมีการแต่งงานก่อน จะเกิดทายาทใช่ไหมคะ ถ้าจะมีทายาทก่อนแต่งงานก็ไม่ค่อยสมควร เราก็วางแผน พอวันหนึ่งมันก็ไม่ได้ ไปไม่ถึงมันก็เลยเอาเป็นว่าเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็มองเดือนต่อเดือน วางแผนจากที่เมื่อก่อนไม่เคยวางแผน ตอนนี้ก็เริ่มวางแผนให้ขยับขึ้นที่พยายามทำให้ชนแผนให้ได้มากที่สุด วันนี้อาชีพนักแสดงยังรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เรารักอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เรารักอาชีพนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าให้โอกาสให้เงิน ให้ประสบการณ์ ให้ทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งที่มีค่า ในชีวิตของมนุษย์ เป็นวงการที่คุณใช้ชีวิตมากกว่าชีวิตที่ใช้ในครอบครัวอีก ครอบครัวแมทก็มีแต่แม่นี่แหละค่ะ คุณแม่เป็นคนพัทลุง ผสมกับนครสวรรค์ กึ่งใต้กึ่งเหนือ ญาติๆทุกคนก็จะอยู่ที่2จังหวัดนี้ เราก็ไปเยี่ยมบ้าง แล้วคุณพ่อก็อยู่ประเทศนอร์เวย์ เราก็ไปทุกปี สรุปแล้วครอบครัวจริงๆที่อยู่ด้วยกัน และดูแลกันตลอดก็คือคุณแม่ อย่างที่บอกว่าเวลาไปเรียน คุณแม่ก็ไปรับไปส่ง เวลาเราทำงาน คุณแม่ก็อยู่ด้วยตลอดเวลา ขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้ และเราก็เฝ้าคอยละครของคุณนะ ขอบคุณมากค่ะ มีแน่ๆค่ะ ปีหน้าน่าจะเริ่มได้ เพราะว่าตอนนี้รอเขียนบทอยู่ค่ะ มันเป็นโปรเจกต์ที่คุยไว้นานแล้ว ปกติถ้าละครเราจะสร้างจากนวนิยาย หรือหนังสือที่เกิดขึ้นแล้ว มีเนื้อเรื่องคร่าวๆ แล้วแต่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เลยจะใช้เวลานานหน่อยค่ะ เป็นละครแนวดราม่า อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆทุกคนบ้าง และคุณยังไม่ได้บอกตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการมา 20 ปี เชิญเลยครับ จริงๆ คนที่เป็นแฟนคลับแมท แมทจะมีกลุ่มและพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันเรื่อยๆ อย่างเรื่องนี้ แมทก็เกรงใจมากๆ เราเกรงใจคนที่รักและหวังดี ที่เขาคอยสนับสนุนแมท แมทรู้สึกว่าเราทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่า แมทก็จะพูดกับพวกเขาตลอดว่า ไม่อยากทำให้ผิดหวัง อยากให้ความมั่นใจว่าคุณยังสนับสนุนคนที่คุณเลือก ถูกนะอะไรแบบนี้ เพราะว่าทุกอย่างในการทำงานในวงการ แมทก็ตั้งใจ อยากจะทำให้มันดี อยากจะทำให้คนชอบ อย่างที่บอกว่าจะพยายามทำตัวเอง ให้เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงให้ดีที่สุด อย่างไรก็ฝากติดตามผลงานของสาวแมทภีรนีย์และเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ